ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ค่ะกองทัพหวั่นไหวไหมคะกับการที่ มีการล่ารายชื่อถอดถอนผบ.ทบ.มีกระแสการโจมตีกองทัพที่มากขึ้น
ในส่วนงานเนี่ยไม่จริงๆไม่ได้เหนือกว่าสิ่งที่เราเคยประเมินกันไว้นะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ ปี 57 มาเนี่ยเราก็จะมี เรื่องราวในลักษณะแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงที่กำลัง จะจัดระเบียบประเทศในช่วงปี 57-58 นั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าบางส่วนบางกลุ่มบางบุคคลเองเขาก็ยังมีพฤติกรรมในลักษณะไม่ต่างจากปัจจุบันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งใหม่เพียงแต่ว่าวิธีการในการที่จะ ดูแลกันเนี่ยมันเป็น วิธีการไหนเท่านั้นเองนะครับแต่ส่วนหลักๆของผมก็คงต้องใช้ทำความเข้าใจ แล้วก็ ขอความร่วมมือนะสองสิ่งนี้ครับ
ผบ.ทบ.ทราบแล้วใช่ไหมคะนี้ว่ามีการรณรงค์
แล้วผมยังไม่ได้รายละเอียดจากท่านเลยนะครับเมื่อเช้าก็พอประชุมมาแล้วก็มาพบผู้สื่อข่าวเลยครับ
เท่ากับว่ายังไม่ได้กำชับถึงเรื่องนี้
เดี๋ยว เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่มีข้อสังเกตให้นิดนึง
ครับ
เรื่องของการ กิจกรรมการ ขอชื่อขอเสียงขอโหวตขออะไรอย่างเงี้ย ในขณะนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยมันจะมีการใช้โซเชียล ในการดำเนินกิจกรรมในลักษณะดังกล่าวนะคะ สิ่งหนึ่งเป็นประเด็นเหล่านี้มันเป็นประเด็นเกิดจากหนึ่งเป็นไปตามธรรมชาติ อันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการ set up เป็นการสร้างกระแสขึ้น แล้วก็เมื่อมีประเด็นหัวข้อเหล่านี้บางหัวข้อเนี่ยเป็นบางหัวข้อที่เป็นการชี้นำมันไม่ได้เป็นการใช้สื่อโซเชียลเพื่อขอความคิดเห็น แต่ว่าการตั้งหัวข้อเนี่ย ตั้งเลยว่าถอดถอนตั้งเลยว่าเอาไม่เอาเนี่ยซึ่ง มันทำให้เกิดความคิดเห็นที่แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่ง เห็นด้วยส่วนหนึ่งคัดค้าน แล้วก็สุดท้ายไอ้สองส่วนเนี้ย มันก็จะมาถกแถลงกันในโซเชียลแล้วมันได้อะไรมันได้ความ คิดเห็นที่แตกแยก มันได้การใช้วาทกรรมการใช้ความรุนแรงการใช้เหตุ ความคิดเห็นของตัวเอง ที่จะ support ความคิดเห็นอันนั้น มันก็เลยทำให้เกิดการแบ่งฝ่ายการแตกแยกขึ้นซึ่ง topic แบบนี้ลักษณะแบบนี้ดูว่ามันไม่ใช่การสร้างสรรค์ที่ทำให้สังคมเนี่ย มีการใช้เหตุใช้ผลซึ่งกัน บางส่วนอาจจะเป็นการปลุกกระแสขึ้นโดยคาดหวังว่าอยากจะให้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ดูแล้วมันไม่ใช่วิถีที่คนไทยควรจะเป็น มันเป็นวิถีที่ถูกสร้างขึ้นแล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลอันดีอันใดต่อประเทศเรามันไม่ส่งผลต่อความสงบเรียบร้อย มันทำให้คนแตกแยกมันทำให้คนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายซึ่งลักษณะแบบนี้พี่น้องสื่อมวลชนคงไม่สบายใจเหมือนกันที่เห็น การร่วมลงชื่อสนับสนุนหรือการร่วมลงชื่อไม่สนับสนุนเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่มันไม่ใช่ประเด็นสาธารณะพี่เอาอย่างนี้แล้วกันอย่างถ้าลงชื่อเพื่อการทำให้โลกเราลดความร้อนโลกเย็นอะไรอย่างเงี้ยหรือลดโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันยังสร้างสรรค์เป็นประเด็นที่สร้างสรรค์และมีความคิดเห็นหลากหลายตรงนั้นน่ะโซเชียลน่าจะใช้วิถีแบบนั้นมากกว่าแต่ถ้าเรามา set up เพื่อเซตกระแสเรื่องนี้ขึ้น ก็ต้องมีคนเห็นต่างในเรื่องดังกล่าวมันก็เกิดการกระทบกันทั้งสองส่วนนะคะอยากจะฝากด้วยว่าอะไรที่มันเป็นการตั้ง issue ที่มัน ไม่เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะอย่างแท้จริงเนี่ย คนที่ตั้งเนี่ยต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ท่านตั้งขึ้นมาด้วยแล้วก็มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะใช้กระบวนการเหล่านี้ในการที่จะ ตั้งคนหรือลบคนออกจากระบบ มันมีระบบของมันอยู่แล้วว่าคนที่จะดำรงอยู่ในตำแหน่งตรงนี้หรือ position ตรงนี้หรือคนที่จะต้องถูก ลดหรือปลดออกจากตำแหน่งตรงนี้มันมีระบบกลไกอยู่แล้วนะคะตรงนั้นมากกว่านะคะอยากให้ ใช้สตินิดนึง พี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกันที่เข้าไปดูหรือว่าอาจจะไปร่วมแสดงความคิดเห็นเนี่ยขอให้ถอยออกมาสักนิดนึงแล้วก็ดูประเด็นให้ดีว่ามันเป็นกระแสจริงๆหรือเป็นกระแสที่ถูกจัดตั้งขึ้นในช่วงของ ความหลากหลายของข้อมูลข่าวสารอะไรเงี้ยนะคะถ้าเรามีสติแล้วเราก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นสาธารณะจริงๆเนี่ย ก็ถอยออกมานะคะเรายังสามารถใช้สื่อโซเชียลในเรื่องอื่นๆในการเผยแพร่ข้อมูลดีๆของประเทศในการเผยแพร่ผลงานหรือการให้กำลังใจอันนี้ก็น่าจะเป็นการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ แล้วก็จะทำให้ ความวุ่นวายต่างๆที่จะเกิดในประเทศในลักษณะแบบนี้หรือในช่วงเวลาสำคัญเนี่ยได้ลดน้อยหรือถอยลงหรือไม่มีเลยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่านะคะ ก็ฝากประเด็นไปด้วยแล้วกันนะคะ
ในฐานะทีมโฆษกเราได้มีการประเมินที่มาของการรณรงค์ล่าชื่อตรงนี้ไหมครับเพราะว่าการล่าชื่อเนี่ยมาหลังจากที่ผบ.ทบ.เนี่ยแสดงจุดยืนเรื่องการลดวาทกรรมความขัดแย้งอะไรพวกนี้
คือกำลังจะพูดถึงเพราะว่าลักษณะของการเดินกิจกรรมลงชื่อแบบนั้นเนี่ยไม่ได้ให้รายละเอียดนะครับแต่ว่า เมื่อเราศึกษาดูนะจากที่มาที่ไปเราจะเห็นว่า ท่านผู้บัญชาการทหารบกจริงๆท่านบอกกล่าวกับสังคมอยู่ประมาณ7เรื่องเท่านั้นแล้วถ้าเราโดยสรุปแรกๆเนี่ยอย่างข้อแรกเนี่ยที่ท่านบอกว่าทหารเนี่ยท่านยืนยันว่าทหารไม่ได้ทำงานการเมือง ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ท่านยืนยันในฐานะผู้นำหน่วยเนี่ยบอกกับสังคม ผมไม่เชื่อว่าถ้าคนที่มีจิตใจเป็นธรรมจริงๆจะมองว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีกับประเทศชาตินะครับผมยกตัวอย่างเรื่องที่สองท่านก็บอกว่ายืนยันว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ของเรา ถึงแม้เราจะมีลักษณะอะไรต่างๆกับทางกกต.ผมก็เชื่อว่าเรื่องที่สองนี้น่าจะเกิดไปผมว่าน่าจะสังคมเองน่าจะ มองอย่างเป็นธรรมได้นี่คือเรื่องที่2นะครับสำหรับเรื่องที่3ท่านก็บอกว่ายอมรับว่าโซเชียลมีพลังในสังคมปัจจุบัน มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็เราก็เห็นอยู่แล้วพอเรื่องที่4ก็เป็นเรื่องของอยากให้ ลดเรื่องการใช้วาทกรรม ผมว่าทั้งสังคมเองก็เห็นด้วยกับตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้อสรุปเรื่องที่5ท่านก็พูดถึงว่า เมื่อทำผิดหรือเมื่อถูกกล่าวหาอะไรก็อยากให้ใช้ช่องทางกระบวนการยุติธรรมอย่างที่ผมบอกมาแล้วทุกครั้ง ว่ากระบวนการยุติธรรมไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ทำให้ตัวตนเราเองนั้นสง่างามในการที่เราพิสูจน์ข้อกล่าวหาต่างๆเหล่านั้นได้ผมว่าช่องทางนี้เป็นช่องทางที่เป็นหลักสากลจริงนะครับ ต่อไป ในเรื่องที่6ท่านก็คงพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับระบบการศึกษาทฤษฎีทางการศึกษาต่างๆเพราะมีข้อถกเถียงกันจริงในสังคมท่านก็อยากให้เพียงแค่บริบทของสังคมนั้นต่างกันนะครับอย่างประเทศรอบข้างบางคนยังพูดถึงประชาธิปไตยสิงคโปร์บางคนพูดถึงที่นั่นที่ซึ่งมันมีความหลากหลายท่านก็ได้ให้ข้อคิดสำหรับ ความหลากหลายในทางประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งมันมีบริบทที่แตกต่างกันนะครับ ก่อนที่ท่านจะพูดเรื่องนี้ผมยังจำได้เลยท่านบอกขอให้รักกันเถิด เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยข้อมูลเราจะเห็นว่าทั้ง 6-7 ประการเนี่ยที่ผมสรุป มาเนี่ยนี่คือที่มา แล้วถึงจะมีการลงชื่อผ่าน เพจนะครับซึ่งทางทีมโฆษกเองก็กำลังอยากจะรู้ไงว่าจริงๆแล้วประเด็นนั้นเกิดจากอะไรแต่ถ้าเราดูเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์กันเนี่ยแบบด้วยเหตุและผลตามหลักของความเป็นจริงๆนี่คือเหตุผลทั้งหมด ในสิ่งที่ท่านบอกกล่าวสังคมไปลักษณะนี้แล้วถึงมีการรวบรวมชื่อแบบนั้นเพราะนั้นสังคมคงจะตัดสินใจได้ครับ
แต่ประเด็นหลักๆที่เขามองกันมันมาจากการที่ท่านระบุถึงความคิดแนวคิดซ้ายจัดตรงนี้ค่ะจึงเป็นที่มาของการล่ารายชื่อตรงนี้
อาจจะผมว่ามันอยู่ที่การมองเป็นจุดหรือมอง เจตนารมณ์นะครับเพราะบางครั้งการใช้สำนวนบางทีอาจจะยาว 2-3 บรรทัดแต่ความมุ่งหมายมันจะมีอยู่ในตัวตนนะอยากจะให้เรามองสื่อสารแบบนั้นมากกว่าครับผม
อย่างเรื่องของการใช้กระบวนการยุติธรรมนะท่าน ตอนนี้มันมีข่าวที่ว่าฝ่ายกฎหมายของคสช.เราไปร้องเอาผิดกับทางด้านของพรรคการเมืองหนึ่ง ซึ่งมันเป็นคดีที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 58 หรือปีที่ผ่านมา เหตุผลของการวิจารณ์ตอนนี้มันมีการพูดว่าทำไมถึงหยิบยกมาใช้ในช่วงนี้ครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะว่าระบบของกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ในช่วงหนึ่งเนี่ยบางช่วงจะค่อนข้างกินเวลาอยู่แล้ว ตัวผมเองยังเพิ่งให้ปากคำในฐานะพยานไปหลายเคสหลายกรณีปี 58 เหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของกระบวนการชั้นสอบสวนเนี่ยผมเองไม่ได้อยู่ในส่วนงานนั้นโดยตรงอาจจะต้องถามพนักงานสอบสวนนะครับอาจจะถามสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ตัวคดีนั้นไม่ใช่คดีพรรคการเมืองนะรู้สึกเป็นคดีบุคคลนะครับแล้วขั้นตอนเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นขั้นตอนถ้าผมตามได้ตามมาเมื่อตอนช่วงนั้นน่าจะเป็น น่าจะเป็นยังอยู่ในชั้นเรียก ไปให้ข้อมูลเฉยๆได้มั้งฮะ ไม่ผมไม่แน่ใจมันน่าจะยังไม่เก่า
พนักงานสอบสวน
หมายเรียกไม่ใช่หมายจับหมายอะไรนะฮะน่าจะเป็นหมายเรียกซึ่งปกติแล้วเนี่ยอย่างหมายเรียกเนี่ยน่าจะ ผมเข้าใจว่าคดีนี้เคยมีการตามเชิญธรรมดาด้วยแต่ว่าเนื่องจากความไม่มันก็มีขั้นตอนของมันอยู่แต่คงไม่ได้อยู่ในลำดับเวลาเพราะยังเชื่อว่าบางกรณีเนี่ย การ เรื่องของคดีในช่วงนั้นน่ะที่มีการจะกล่าวหากันก็ดีหรือมีการดำเนินคดีอะไรกันก็ดีผมว่า ยังไม่มีสิ้นสุดเลยสักคดีส่วนใหญ่ก็ยังคาบต่อมาถึงปัจจุบันนี้แต่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นกระบวนการทางด้านงานสอบสวนมากกว่าแต่ผมอยากให้มองว่าจริงๆกระบวนการนั้นไม่ใช่กระบวนการ ที่น่ากังวลมากนะครับเพราะมันจะเป็นกระบวนการที่ทำให้บุคคลนั้นๆมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวตนเองด้วยช่องทางที่เป็นสากล ครับผม
ก็จะมีข้อครหาว่าเป็นการเตะตัดขาพรรคการเมือง ตรงนี้เราจะสื่อสารยังไงครับ
ผมอย่างนี้ผมอยากให้มองว่าบางครั้งเนี่ย เราต้องดูว่าเป็นไปโดยการพูดเนี่ยมีหลาย ลักษณะบางลักษณะอาจจะเป็นลักษณะของทัศนคติหรืออคติที่มีอยู่ดั้งเดิม ท่านจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 57 มาจนถึงปัจจุบันถึงแม้เราจะผ่านไปสู่เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งแล้วเนี่ย บางบุคคลหรือบางกลุ่มเนี่ย จะทำอะไรก็ตามหรือมีประเด็นไหนเกิดขึ้นก็ตามเนี่ย จะ กล่าวถึงคสช.ตลอดเลย นะครับซึ่งจริงๆอยากจะให้พี่น้องประชาชนต้องแยกแยะจริงๆว่ามันเกี่ยวข้องกันจริงคือจะไปเหมารวมเอาแต่ความรู้สึกของตัวเองนั้นคงไม่ได้อยากจะให้มองว่า หลักๆเลยเนี่ย บางคนเองก็พูดเหมือนกับเวลาพูดมาแล้วเนี่ยลักษณะเหมือนกับมีธงในใจอ่ะ ที่ผมเคยใช้ก็คือ ธงมาก่อนเลยอ่ะรายละเอียดยังไม่มาแต่รู้เลยอ่ะคสช.อ่ะคสช.คสช.นะครับยืนยันว่าคสช.ไม่ได้ทำร้ายประเทศแน่นอนนะครับแล้วก็ตั้งแต่คสช.เริ่มเข้ามามีบทบาทตั้งแต่ปี 57 มาเนี่ยเรายืนยันว่าเราทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อสังคมและกับประเทศชาติจริงๆนะครับแล้วทุกสิ่งที่ทำนั้นเราทำอยู่บนพื้นฐานของหลักฐานข้อที่จริงและสิ่งต่างๆที่มีข้อพิสูจน์ แบบจับต้องได้แล้วทั้งนั้นครับ
สุดท้ายในฐานะโฆษกคสชเนี่ยเราอยากจะ rebranding คสชยังไงเพราะปัจจุบันเนี่ยเหมือนคสชกลายเป็นจำเลยของสังคม
ผมว่าจริงๆเป็นเพราะว่า คือคนที่มีความคิดหลากหลายต้องอยู่ว่า มีทัศนคติอย่างไรกับคสช.นะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจคสช.นะครับเพราะว่าคสช.ไม่ ได้กระทำการใดๆเพื่อให้คนโดยสังคมโดยทั่วไปเนี่ยนะเข้าใจได้เลยว่า ไปทำเพื่อตัวเองไปทำเพื่อกลุ่มไปทำเพื่อบุคคลหรือพวกพ้องคสช.ตั้งแต่ปี 57 มาคสช.ยังคงทำงานเพื่อสังคม นะประชาชนส่วนรวมและประเทศชาติส่วนรวมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเยอะหน่อยนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรนานๆที
ขอเยอะนะนานๆจะเจอที
ผิดด้วยนะ